ป้าดพญคำผาน
อิหยังอีก
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนยินดีแล้วก็ดีใจด้วยกับพระเอกน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกน้อยซื่อๆพญผานแต่ว่าหางผู้ใหญ่ใหญ่
ผู้ใดอันนี้คือสิพระเอกน้อยผู้ใหญ่อันนี้
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลน้องกดรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงพระเอกน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คำลวงนั่นบ่
ตั้งแต่กี้หลายๆคนรู้จักในชื่อของบ่าวคำลวงแม่นบ่
เออ
อ่ะเป็นจังไดล่าสุดเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องออกมาโพสต์ว่าจังซี่พญผาน
ครับ
สิตั้งชื่อน้องว่าแบบใดดีครับเพิ่นว่ามาอยู่กับพ่อเด้อบาดนี้คำคูณบาดนี้เพิ่นว่า
อืม อืม อืม
วันที่ห้าเดือนหน้ารับรถขอบคุณน้องเงาะน้อยชาแนลที่ประสานงานให้พี่นะน้องเป็นรถเก๋งพญผานคันสีขาวแม่นบ่
อืม โตโยต้าสีขาว
อ่าโตโยต้าวีออสบ่นี่
อืม
คันสีขาวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคือ
ป้ายทะเบียนแหน่ป้ายทะเบียนแหน่ส่องแหน่
ป้ายทะเบียนบ่ เอาจะแม่นอยากฮู้ป้ายทะเบียนเนาะ
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าถึงแม้ว่าสิบ่แม่นป้ายแดงพยาผานแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงถือว่าเป็นความสำเร็จของน้องกดรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะบาดที่นี่เป็นจังไดพระเอกกดรังสิมันต์ออกมาโพสต์จังซี่
ครับ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็คอมเมนต์กันหลายเด้อพยาผาน
เออ
พากันตั้งชื่อว่าสั่นเถาะดีใจน้ำลูกน้ำเต้าน้องพารวยจังซี่ก็มีน้องพารวยสับจ้าว่าสั่นอ่างอน้อยก็เข้ามาคอมเมนต์คือกันมันๆครับอ้ายว่าสั่น
ครับ อืม
บางคนก็บอกว่าขี้น้ำแน่ก็มีอ่ะเป็นจังไดสำหรับ
อืม เอาคือสิได้ปั๊มมารับรถวันที่ห้าเดือนหน้าพุ่น
เอาวันที่ห้าเดือนหน้าเพิ่นเลิกงามยามดีเพิ่นได้มื้อนั้นเพิ่นก็เลยสิมารับรถมื้อนั้นว่าซั่นเถาะ
อืม ครับครับ
คือว่าตอนนี้บ่ทันได้พร้อมเทิงน้องกดรังสิมันต์ตอนนี้เพิ่นไปเอ่อต่างประเทศไปฮ่องกงแม่นบ่
กดเนี่ยนะ
กดรังสิมันต์ไปฮ่องกงเด้อพะยะผานเห็นบ่สามมื้อที่ผ่านมานี่ออกมาโพสต์ปู๊ภาษาอีหยังภาษาฮ่องกงตินี่พะยะผานอืมกดรังสิมันต์อ่ากดรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงอยู่ที่แล้วก็อีหยังบุเป็นภาษาต่างประเทศพี่น้องอ่านบ่ออกชื่อเมืองแม่นบ่
อืม ซื้อเมืองซื้อเมือง อืม
ฮ่องกงยามค่ำคืนว่าซั่นแล้วเพิ่นก็มีการโพสต์รูปเพิ่นหัวตั้งแต่หูพะยะผาน
ฮู้หยัง
ต่างประเทศยามคืนก็บ่มีแดดคือกันตัวละเนาะนึกว่ามันสิมีตั้งแต่เป็นฮะ
<laughs> โอ้ย ว่าสิเว้าหยัง
เอา
มันบ่ว่าแต่ฮ่องกงดอก ประเทศใดเขาก็เป็นคือกันเบิดล่ะคันค่ำมามันบ่มีดอกตะเวนนั่นน่ะ
เอาเป็นจักซั่นหมดติพะยะผานใส่ยามคืนบ่มีแดดบ่
เออ เออ
เอาข่อยว่าแม่นจังเป็นตั้งแต่ประเทศไทยบ่แม่นตัวนี้
โอ้ย เสียดายงัวเด้เนาะ
โอ้ยบาดใดแท้เนาะโอ้ย
เสียดายงัว เสียดายงัว
เสียดายหยังงัว
เสียดายงัวตัวที่อีพ่อเลาส่ง
เป็นโรค
อั่น ขายส่งเจ้าเรียนนั่นแหม
ไขงัวทรงกล้วยเลี่ยนก็ว่าโลดพะยะผาน
<laughs> เอาเอาก็ดีใจนำ
อ้าว ค่ะ
เออสำหรับน้องกดรังสิมันต์พี่น้องก็ปีนี้เข้าสู่ฤดูกาลที่เท่าใดแล้วนี่
ฤดูกาลที่สามแม่นบ่สำหรับกดรังสิมันต์ถ้าสิเว้าไปแล้วก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะพี่น้องเนาะสำหรับกดรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงนี่ก็เป็นลูกบ่แม่นเป็นลูกเป็นเต้าหลายๆคนว่าจั่งซี้พะยะผานอันพะยะคำผานขอยถามแหน่
อืม อืม อืม
น้องกดพระเอกกดนี่เราเป็นลูกชายเจ้าบ่ว่าซั่นแก้ข่าวเด้อพี่น้องลูกชายพะยะคำผานมีผู้เดียว
อืม
แม่นบ่กดรังสิมันต์นี่บ่แม่นบ่แม่นลูกบ่แม่นเต้าแต่ว่าหั้นเป็นน้องเป็นนุ่งว่าซั่นเถาะ
โอ้ย เห็นว่าข้อยก็หน้าตาดีก่อนอยู่ดอกเว้ย
มองใดล่ะบาดที่นี่
เออ เบิดคุหม้องนี่ล่ะ
เอามาแก้ข่าวเด้อน้องกดเด้อ
อืม
ถือว่าสำหรับน้องกดรังสิมันต์เนาะพี่น้องเนาะเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่ว่าจังไดล่ะมีความสู่ชีวิตอีหลีพยาผานสู่ชีวิตเคยช่วงเวลาหนึ่งเคยอยู่กับน้อง
สู้ชีวิต
เห็นพัฒนาการของน้องเห็นความตั้งอกตั้งใจของน้องเห็นความขยันเห็นความสู้ชีวิตของน้องสิแหม
อืม
ชีวิตเริ่มต้นอาจสิบ่ได้ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะอ่าชีวิตครอบครัวอาจสิบ่ได้ร่ำรวยก็คือลำบากลำบากเติบหนึ่งอยู่เฮ็ดไร่นาตั้งแต่ที่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คือบ้านเรานี่ล่ะ
น้องกดนี่อยู่กับคุณตาเนาะ
อืม
อยู่กับคุณตาแล้วก็
อืม
คุณตาของเพิ่นก็เสียไป
อืม
ได้จักปีแล้ว สามสี่ ปีขึ้นหลังนี่ล่ะ
อืมตั้งแต่ก่อนที่มาอยู่กับสาวน้อยพู้นล่ะ
แม่นบ่ เออคุณตาเพิ่นเสียเราไห้คือหยังนี่ตัวน้องกดเราคิดฮอดคุณตาเพิ่นคือหยังนี่
อืม อืม
บาดที่นี่เป็นจังไดพี่น้องเรียกว่าสู้ชีวิตอยู่สำหรับกดรังสิมันเห็นความขยันของน้องเห็นความตั้งใจของน้องให้เฮ็ดอีหยังจังสิก็เฮ็ดเมื่อสุอันแม่นบ่
แม่น อืม อืม
แล่นขึ้นเทิงเขาจักว่าจักกิโลพยาผาน
ขุดไม้ไง่ขอน
ขุดไม้ไงขอนเทปูนเทอิฐเฮ็ดคอนกรีตเฮ็ดถนนขึ้นเขานี่โอ้ยอ่อนซ้อนเลย
เทปูนเออ เฮ็ดถนน ช่วงหนึ่ง
หาเฮ็ดก็เก่ง
ช่วงหนึ่งปีสองปีนี่ล่ะก็เคยไปอยู่อ่านำกันนั่นล่ะครับน้องกชรังสิมันต์เอานั่นล่ะแต่ว่าถือว่าเป็นศิลปินที่มูมานะ
อืม อืม มุมุบ่แม่นหมู่
อี มุมานะอืม
เอออ่ะสำหรับน้องกดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่านี่ล่ะชีวิตของน้องสู้เพราะว่าอีหยังเพราะว่าความจนนี่ล่ะพี่น้อง
อืม อืม
ชีวิตครอบครัวมาจากที่ว่าบ่ได้ห่างบ่ได้มีว่าซั่นเถาะน้องก็สู้เอาสู้สิ่งสู้อย่างนั่นล่ะให้ผ่าน
อืม
สามฤดูกาลที่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เห็นความสำเร็จของน้องอีกหนึ่งขั้นแล้วมีรถเก๋งมีรถเก๋งเป็นของเจ้าของแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ไปรับรถเด้อให้ผ่าน
อืม อืม
วันที่ห้าเดือนหน้าพี่น้องจังสิไปรับรถว่าซั่นเถาะ
โอ้
ดีใจก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยโศกๆมันหมานขนเงินขนทองมาให้พอหลายๆว่าซั่นเถาะอืมคำคูณเด้อบัดนี้มาอยู่กับพ่อเด้อลูกเพิ่นว่า
ครับผม อืม อืม อืม
เป็นจังใด
แต่แต่กี้ก็ไปนำกันหลายคน เออ ซอยกันเติมน้ำมูกน้ำมันเอาเนาะบัดทีนี้บางคนก็ลงไปจั่งซี้แหม
อืม
เออก็ก็ถือว่า นี่ล่ะพี่น้อง มันก็ต้องมีพอหาได้ก็ต้องซื้ออิหยังเก็บไว้เออบัดนี้ก็สิค่อยเฮ็ดไปอ่าคือน้องมานะน้องมานะก็ซื้อรถ
อืม
อ่ามือสองคือกันแรกๆเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้ก็อ่าคอยเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังไปเห็นบ่น้องมานะเพิ่นปังเอาปังเอาเด้บัดทีนี้กดก็สิเป็นไปตามลำดับขั้นนั่นล่ะเดี๋ยวรถแล้วก็สิเฮ็ดบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็สิได้เห็นเนาะพี่น้องนี่คือการเติบโตของศิลปิน
อืม แต่ว่าก็ อืม
อืม
แต่ว่าก็ดีใจนำอยู่สำหรับน้องกดรังสิมันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอีหยังเห็นหลายๆคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์เข้าไปก็มีการชื่นชมน้องจังซี่แหม
อืม อืม
คือเห็นพัฒนาการของน้องว่าซั่นเถาะตอนแรกปีแรกฤดูกาลแรกที่มาอยู่กับสาวน้อยนี่ก็แอบลุ้นอยู่เด้
ครับ
สิรอดบ่น้อน้องกดจังซี่แหมแต่ว่าในที่สุดก็ผ่านไป
อืม
สองสาม ฤดูกาลแล้ว
อืม
สำหรับกดรังสิมันเห็นหลายๆคนมีการคอมเมนต์เข้าไปชื่นชอบ
อืม
อ่าชื่นชอบน้องกดอยู่คือจังเพิ่นเป็นอีหยังก็เพิ่นเอิ้นเป็นโฆษกเป็นดีเจบ่
อืมอืมอืม
อ่าเป็นดีเจนำเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นแอดมินก็เป็นมาแล้ว
อ่าเป็นแอดมินของสาวน้อยก็เคยเป็นมาแล้วว่าซั่นเถาะ
เออ อ่า เป็นพิธีกร
อ่า
อ่า ของวงซอยวงจั่งซี้ก็เป็นมาแล้ว
เป็นดีเจก็เป็นมาแล้วว่าซั่นเถาะอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มากด้วยความสามารถบ่แม่นย่องเด้อพี่ผาน
อืม อืม อืม
บ่แม่นย่องบ่แม่นอวยเด้อพี่น้องก็คือเว้าตามที่เฮาเห็นเนาะเห็น เอฟซีแฟนคลับหลายๆคนเพิ่นคอมเมนต์เข้าไป
อืม
ก็ว่าโอ้น้องกดนี่เก่งความสามารถของเพิ่นหลายจังซี่เนาะ
อืม ครับ
ก็ขอให้ปังๆสำหรับฤดูกาลที่สิมาฮอดนี่ตอนนี้ไปเที่ยวฮ่องกงแม่นบ่ฮ่องกงยามค่ำคืนอ้าวก็ดีใจนำสำหรับความสำเร็จของน้องกดรังสิมันต์บูรพาเพชรบ้านแพง
อืม
แม่ฮักเพิ่นแห่งเป็นตะอ่อนซ่อนพยาผาน
อืม
แม่ฮักเฮาว่าเฮาฮักน้องฮักนุงแล้วแม่ฮักเพิ่นแห่งฮักกว่าเฮาอีกเด้เห็นบ่คุณแม่กุหลาบอุบลเวชนี่เพิ่นออกมาส่งกำลังใจลูกเพิ่นเป็นกำลังใจให้ลูกชายพัดบ้านพัดเมืองเพื่อสร้างตัวก้าวผ่านคำค้นให้ได้สู้ๆนะครับเพิ่นว่าไปยามใดก็พอเล่า
อืม อืม สิไปเฮ็ดงานบ่
หาบของกินของอยู่ของกินไปฝากลูกฝากเต้าด้านหลังเวทีแม่กุหลาบนี่บ่แม่นธรรมดาพะผาน
ครับ
ไปเที่ยวนั่นเพิ่นเพิ่นแหมอันอีหยังก็ไข่มดแดงแหมเพิ่นว่าลูกเพิ่นมักโอ้ยหอบไปว่าซั่น
เออ ไข่มดแดงต้มปลา
บ่แม่นไปหาเองเด้เราก็ไปซื้อมาคือกันอืม
แม่น
ของฝากของอยู่ของกินของตอนนี่อ่อนซ่อนอ่ะ
อืม
ช่วงก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่าคุณแม่ไม่สบายเนาะตอนนี้เพิ่นก็น่าสิแข็งแรงแล้วล่ะขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันนั่นล่ะพะผานเป็นจังได
ครับ อืม สุดยอด สุดยอด เฮ็ดได้เบิดคุแนวคือกันล่ะเลาก็ได้
อืม กดรังสิมันนี่สิเว้าไปแล้วความสามารถของเราหลายเด้พี่น้องหลายกว่าที่เฮาเห็นเด้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวเราก็เฮ็ดได้หุงข้าวแบบสมัยเก่าแหมพะผานแบบที่บ่ใส่เอ่อหม้อไฟฟ้านั่นแหม
อืม เฮ็ดแนวกินก็ได้แซ่บ อืม อืมหุงแบบเตาถ่าน
แบบเตาถ่านแหมหุงแบบเตาถ่านอยู่เทิงเขาพี่น้องบ่มีบ่มีไฟฟ้าใส่
อืม
น้องก็เฮ็ดได้ว่าซั่นหุงงามกว่าที่ใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าอีก
กำหนดได้
เอ่อกำหนดได้
สิเอาอ่อนเอาแฉส่ำใด
อืมโอ้อ่อนซ้อน
อืม อ่ะ
อ่ะ
จั่งซั้นแล้วบัดทีนี้ก็ให้โชคให้หมานปังๆ นะสั่นตัวอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ